ดาวพฤหัสย้ายเมื่อวันที่สองตุลานะครับ ส่งผลให้ ราศีดังต่อไปนี้ มีความ ร่ำรวย มั่นคง มากด้วยทรัพย์ มากด้วยเงินทอง มีความมั่นคงทั้งหน้าที่การงาน มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความมั่นคง ที่อยู่อาศัย มีโอกาสจะได้บ้าน ได้รถ ได้ที่ดิน ได้มรดก มีทั้งหมด หก ราศีด้วยกันนะครับ พี่หมอจะจัดอันดับให้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นะครับ ราศีมิถุน สอง ราศีกรกฎ สาม ราศีเมษ สี่ ราศีตุล ห้า ราศีมีน หก ราศีธนู หก ราศีที่กล่าวมานี้นะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้ ปังมาก รวยมาก อยากทำอะไร ทำเลยครับ รับรองประสบความสำเร็จแน่นอน ขอให้โชคดี ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ